มาเริ่มต้นกันด้วยผลกระทบจากมีฝนตกหนักในพื้นที่ของอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งหลังจากที่มีฝนตกหนักในพื้นที่ของอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานานเกือบสองชั่วโมง ส่งผลให้น้ำในคูคลองระบายไม่ทัน เอ่อท่วมเส้นทางการจราจรติดขัดกว่า หนึ่ง กิโลเมตร พื้นที่อย่างน้อย สอง ตำบลได้รับผลกระทบค่ะ เมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะ ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องเกือบสองชั่วโมง ส่งผลให้น้ำในคูคลองต่างๆระบายไม่ทัน เอ่อล้นเข้าท่วมถนนและพื้นที่ลุ่มต่ำในพื้นที่ของตำบลสำนักขามและตำบลสำนักแต้ว โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าโรงไฟฟ้า น้ำได้ไหลบ่าเข้าท่วมถนนกาญจนวนิชเส้นทางสะเดาด่านนอก ทั้งสองฝั่งถนนระยะทางเกือบ สี่ร้อย เมตร ส่งผลกระทบให้การสัญจรของประชาชนและระบบขนส่งเนื่องจากการจราจรติดขัดเป็นระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ทั้งสองฝั่งถนน ประกอบกับเป็นช่วงของชั่วโมงเร่งด่วน มีรถสัญจรจำนวนมาก รถเล็กและรถจักรยานยนต์ แม้จะผ่านได้นะคะ แต่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง บางคันน็อกดับกลางถนนค่ะ
นอกจากนี้ครับน้ำยังได้เข้าท่วมโรงเรียนบ้านสำนักขามรวมถึงมัสยิดซุบฮานียะคลองลาปังเพราะอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากฝนหยุดตกระดับน้ำก็ค่อยๆกลับเข้าสู่ภาวะปกติขณะที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้เร่งสำรวจความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปครับ ทีนี้ไปดูสถานการณ์ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับน้ำท่วมทุกพื้นที่ตอนนี้ก็ได้แห้งลงแล้วจนกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับและมีการเข้าพื้นที่เพื่อฟื้นฟูซึ่งที่พื้นที่จากได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโดยเฉพาะที่โรงเรียนบ้านสำนักขามตำบลหมู่หนึ่งตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับซึ่งทั้งโรงเรียนถูกน้ำท่วมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนอาคารอเนกประสงค์ห้องพยาบาลโรงครัวห้องน้ำรวมถึงสื่อการเรียนการสอนต่างๆก็ถูกน้ำท่วมเสียหายครับ
และในวันนี้นะคะ ทางหน่วยทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ห้า เจ้าหน้าที่ดับเพลิงงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลสำนักขาม ได้ลงไปช่วยคุณครูที่โรงเรียนนะคะ บ้านสำนักขาม บิ๊กคลีนนิ่ง ทำความสะอาดทั้งโรงเรียน ซึ่งสภาพเต็มไปด้วยโคลน เพื่อให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ และเตรียมพร้อมในการเปิดเรียนตามปกติในวันพรุ่งนี้ อย่างไรก็ตามสภาพอากาศในพื้นที่อำเภอสะเดา และอีกหลายพื้นที่ของจังหวัดสงขลาในวันนี้ยังไม่น่าไว้วางใจนะคะ เพราะอาจจะมีฝนตกลงมาซ้ำอีกทางจังหวัดก็ได้มีการแจ้งเตือนประชาชน พื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ